เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเธอ
วันนี้เราอยู่ร้านช่างไก่เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวจะพามาดู มีตัวนี้ค่ะ นี่เลยใครชอบงานไม้
อันไม้นะครับตัวนี้มีลิ้นชักนะครับ
สามช่องลิ้นชักลื่นๆเลยค่ะผมนะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็นงานล็อตนะคะ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็รีบมานะคะ
นี่ชั้นทองเนี้ย
อันนี้ชั้นทองนี่สวยมากนะคะ เป็นชั้นตู้โชว์ แล้วก็อันนี้คือแบบมินิมอลมากทุกคนราคาหลักร้อยนะบอกก่อนแต่แบบโอ้นี่เป็นชั้นรองเท้าค่ะ
เฮ้ยตัวนี้กูเห็นจำได้อยู่
ทำไม
ลงอยู่700กว่าบาทใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเท่าไหร่เหรอ
950
เออ 950
หลักร้อย 950แต่แบบว่าใส่ถ้าใส่รองเท้านะได้เยอะมากเลยแล้วก็ 1 2 3 4 4ชั้นนะคะ นี่ ปึ๊บ
ไป
นะคะผมตัวต่อไปอันนี้น่าจะเป็นที่ตั้งทีวีนะคะ
ตัวต่อไป
จะบอกว่าตั้งได้ทีวีโคตรใหญ่ ใช่ปะ ไม่รู้นะ
ไม่มั่นใจนะครับ
เพราะว่ามันใหญ่มากนะคะ แล้วก็นี่ถือว่าเป็นตู้หัวเตียงอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
นะ
นะคะ
แต่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้สีดำๆเนี่ย
ไหนตัวนี้อ๋อตัวนี้จะเป็นโทนดำสำหรับห้องชายโสด นี
แบ็ค่เลยครับ
สี black black นะคะ เป็นสองข้างนะ ตัวนี้
นะครับ ส่วนอันนี้อ๋อนี่เป็นนะ
อันนี้น่าจะยังไม่เสร็จนี่ดีกว่า
นะฮะ
นี่ค่ะ อุ้ยอันนี้ไม้ดีมากเลยเนียนมากเลยนะคะ เป็นเหมือนแบบตู้
กระจกปะติดกระจกมันคงจะสวยน่าดูเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าติดกระจกนะสวยเลย ตัวนี้เห็นไหมมีลิ้นชงลิ้นชัก
นี่ครับ
อะไรตรงเนี้ยนะคะโคชุดเลย
แล้วตัวนี้ไฮไลท์เลยตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ
แบบอะไรไม่รู้อะ 3 ประตูป่ะวะหรือ2ประตูนะไม่มัน
เนี่ยเข้าชุดกัน น่าจะ3ประตูนะคะ ใหญ่มากนะ ความกว้างประมาณสัก2 เมตร
ครับ
ตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตู้รองเท้าค่ะ นี่เปิดลื่นๆเหมือนกันมันก็คือเข้าชุดนะคะผม
น่ารักมาก นะครับ
แล้วก็มีโซฟาตัวน้อยตัวนั้น
โซฟาตัวน้อยแบบไปนี่
เห็นไหมเป็นโซฟาตั้งกลางห้อง
นะครับ
ประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายที่ประกอบเสร็จ
มา โอ้ตัวสุดท้าย โอเคนะครับก็ใครสนใจก็ inbox สอบถามราคาได้ว่าตัวไหนยังไง
ได้ค่ะช่างไก่นะคะ
ไก่เฟอร์นิเจอร์นะครับ
ครับผม